ผมนอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม คุณว่าเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่องTheRaChannelอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมไม่ได้มาพูดถึงละครบู๊นะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีละครบู๊อะไรมาอัปเดตแล้วเนื่องจากช่วงนี้ผมว่างมาทำคลิปได้เยอะเลยนะฮะก็คือแบบพูดไปหมดแล้วนะครับถ้ามีเรื่องอะไรที่จะมาอัปเดตกันเดี๋ยวจะมาพูดถึงละกันส่วนวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครผีกันบ้างดีกว่านะครับละครผีนะครับของทางช่อง3นะครับที่ปล่อยตัว teaser ออกมาแล้วนะครับนั่นคือเรื่องตุ๊กตาผีนั่นเองตุ๊กตาผีเนี่ยถ้าใครเคยได้ดูเนี่ยเคยได้ดูเวอร์ชั่นเก่านะซึ่งมันโคตรนานแล้วนะครับผมเมื่อประมาณ30 ปีแล้วนะครับก็คือแบบเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเก่ามากซึ่งผมยังไม่เกิดนะฮะแล้วก็ต้องมาพูดถึงเพราะว่าพล็อตเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆจริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องนะครับผมที่ผมอาจจะมาพูดถึงได้แต่ว่าเรื่องนี้ผมขอพูดหน่อยละกันเพราะว่าพล็อตเรื่องเนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับตุ๊กตาผีถ้าแบบของเวอร์ชันฝรั่งก็จะแบบแอนนาเบลอะไรอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วมันก็เคยมีถูกสร้างขึ้นมาแล้วแหละเวอร์ชันไทยนะครับมีในหลายเวอร์ชันเลยแหละหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อว่าตุ๊กตาผีอะไรอย่างนี้ของทางช่อง3ก็เคยทำมาก่อนแต่ว่าตุ๊กตาผีเมื่อก่อนที่เคยออกอากาศของทางช่อง7เนี่ยนั่นคือพ.ศ. 2531 นั่นเองนะครับในปีนั้นเนี่ยแบบว่าเป็นเรื่องใช้ชื่อเรื่องว่าตุ๊กตาเฉยๆนะครับใช้ชื่อเรื่องว่าตุ๊กตาเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกันหรือเปล่ากับเวอร์ชันปัจจุบันนะฮะก็คือบริษัทที่ทำนะครับผมนั่นก็คือดาราวิดีโอนั่นเองนะครับของทางเวอร์ชันช่อง7นะตัวพระเอกนั่นก็คือคุณอนิรุทธสิริจัญญานะครับผมแล้วก็นางเอกก็คือมายุรานั่นเองนะครับส่วนคนที่เล่นเป็นเด็กนะครับผมก็คือน้องแป้งเจนจีรานะครับต้องบอกว่าเป็นน้องแป้งไม่ได้นะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาโตแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเขาเล่นเป็นเด็กไงเมื่อ30 ปีแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาคงโตกว่าผมมากแล้วแหละนะฮะโอเคครับก็อันนี้คือ3นักแสดงหลักนะครับผมด้วยพล็อตเรื่องก็คือจะแบบว่าแม่ของเด็กนะครับผมแม่ของเด็กเนี่ยตายแล้วก็มาสิงอยู่ในตุ๊กตานะครับโอเคส่วนทางเวอร์ชันช่อง3เนี่ยที่ปล่อย teaser ออกมานะครับก็จะเป็นนักแสดงหลักเลย 3-4 คนนะครับนั่นก็คือท็อปจรณนะครับเล่นเป็นพระเอกนะครับแล้วก็มีออมสุชาเล่นเป็นนางเอกส่วนน้องทิพย์นะครับทิพย์รดานะครับเล่นเป็นเด็กที่แม่เสียไปแล้วคุณแม่ของเขานะครับก็คือนักแสดงช่อง7ที่ย้ายไปอยู่เล่นช่องอื่นเล่นช่อง GMM25 นั่นก็คือพี่จั๊กจั่นอคัมศิรินั่นเองนะครับปัจจุบันก็ตอนนี้ไปเล่นให้กับช่อง3แล้วเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องย่อคร่าวๆให้ฟังกันนะครับผมว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงนะครับแป้งร่ำเด็กหญิงวัย7ขวบไม่พูดกับใครนอกจากตุ๊กตาวาวาตุ๊กตาที่พ่อของเธอซื้อให้ก่อนถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาและแม่ของเธอจึงแต่งงานใหม่วันหนึ่งคู่แข่งสำคัญของบริษัทต้องการครอบครองตุ๊กตาหยกซึ่งเป็นสมบัติประจำตระกูลของเธอแต่ดันเกิดเหตุสุดวิสัยจึงทำให้แม่ของเธอต้องตายในเหตุการณ์ครั้งนี้เมื่อทางญาติรู้เรื่องจึงเป็นคนรับดูเลี้ยงดูแป้งร่ำก่อนตายแม่ของแป้งร่ำยัดตุ๊กตาหยกไว้ในตัวตุ๊กตาวาวาเพื่อไม่ให้ใครมาแย่งชิงไปพลังบางอย่างจากตุ๊กตาหยกดึงดูดวิญญาณของแม่ และวิญญาณเร่ร่อนดวงอื่นมาอยู่ในใกล้ๆเธอทำให้เกิดเรื่องราวความหลอนขึ้นต่างๆนานานะฮะอ่ะโอเคเรื่องราวแบบโอ้โหแบบว่าเป็นพล็อตที่แบบเอาจริงๆสมัยถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยเรื่องนี้น่ากลัวมากนะฮะเป็นพล็อตเรื่องที่แบบน่ากลัวมากนะครับก็แบบว่าแม่ของเธอนั่นก็คืออันเนี้ยจั๊กจั่นนะครับผมจั๊กจั่นพี่จั๊กจั่นเนี่ยเขาแบบได้แบบว่าแต่งงานใหม่แล้วนี้เกิดเหตุการณ์แย่งชิงตุ๊กตาหยกกันนะครับทีนี้ก่อนที่แม่เขาจะตายเนี่ยก็ยัดตุ๊กตาหยกไว้ในตุ๊กตาวาวานะครับผมไว้ในร่างของตุ๊กตาวาวาที่แบบว่าลูกสาวเนี่ยเล่นอยู่ตลอดแล้วด้วยพลังบางอย่างของตุ๊กตาหยกนะครับทำให้ดึงดูดวิญญาณของแม่ของเธอแล้วก็วิญญาณเร่ร่อนหลายๆตัวเนี่ยเข้ามาช่วยกันดูแลเด็กคนนี้นะฮะนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับผมเป็นพล็อตเรื่องที่แบบว่าน่าดูเหมือนกันนะน่าดูเหมือนกันอันนี้จะมาพูดถึงเรื่องผีนะไม่ได้แบบว่าเรื่องบูเรื่องอะไรนะครับผมก็จะออกแบบแนวสยองขวัญนะครับแนวหลอนๆหน่อยนะอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงว่าจริงๆแล้วคนที่มาเล่นเป็นบทของคุณอานิรุตศิริจัญญาก็คือท็อปจรณนั่นเองนะครับแล้วก็คนที่มาเล่นบทเป็นคุณอามายุรานั่นก็คือออมสุชานั่นเองนะครับนะฮะอ่ะพระนางคู่นี้ก็จริงๆก็ดูเหมาะสมดีนะครับผมแต่ว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยไม่รู้เลยเพราะว่าไม่เคยดูมาก่อนนะครับก็ไม่รู้จะพูดถึงอะไรนะ <laughs> ยังไม่เกิดเลยนะในปีพ.ศ. 2531 นะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับละครผีเรื่องนี้นะฮะใครที่แบบชอบแนวผีแนวอะไรเงี้ยก็ไปติดตามดูกันได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ้ามีละครเรื่องบู๊อะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
แต่ว่าฉันต้องอยู่ให้ได้